เวลาที่เฮาเว่าถึงคนอื่นมันบบได้บ่งบอกว่าเขาเป็นคนแบบไดแต่มันกำลังบ่งบอกว่าเขาเป็นคนแบบไดเวลาที่เฮาวิจารณ์คนอื่นมันบบได้บ่งบอกว่าผลงานของเขาบ่ดีพอแต่มันกำลังบ่งบอกว่าเฮาโบมีออียงเหตุหลายพอ เวลาที่เฮาดูถูกคนอื่นมันบอไดบ่งบอกว่าเขาด้อยกว่าเฮาแต่มันกำลังบ่งบอกว่าเฮาพยายามที่จะเหนือกว่าเขาเวลาที่เฮาสุ่มหัวกันนินทาและหัวขวัญคนอื่นมันบอไดบ่งบอกว่าเขาตลกและหน้าหัวขวัญ แต่มันกำลังบ่งบอกว่าเฮานั้นบบได้มีความสุขอย่างเลยเวลาที่เฮาเน็บแนมคนอื่นมันบบได้บ่งบอกว่าเขาทำพิษแต่มันกำลังบ่งบอกว่าเฮาผิดปกติทางจิตใจอย่าใส้การทำให้คนอื่นด้วยคำว้าและให้มันย้อนกลับคืนมาทําลายตัวเอง ข้าพเจ้าโคศกมีนานุนขอขอบใจที่ทานเขามาฟังตั้งแต่ต้นจนจบ